วันนี้มาเที่ยวกันเนี่ยแน่นอนว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่หนักอกหนักใจกลุ้มใจมาถามหน่อยน้องครับวันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะระบายบ้างไหมฮะ
เรื่องความรักค่ะ
เมื่อไหร่พี่บุรินทร์จะขึ้นน่ะ
วันนี้มาแบบสละโสด
เบื่อฝนตกออกจากบ้านไม่ค่อยได้
รถติดมาก ไม่มีนะคะ ขอระบายเรื่องเกรดหน่อยแล้วกัน
พี่เยอะมากเพิ่งผ่านมาสดๆร้อน
ๆโอ๊ยเทอมนี้ได้น้อยมากเลย
ติด F หมดทุกตัว
อาจารย์ทำไมไม่ปล่อยเกรดมาคะรอพี่บุรินทร์อยู่นะ
โสดมานานแล้วครับ
แล้ววันนี้
ไม่โสดก็ตอนนี้
ไม่มีเลยค่ะ
เฮ้ยมีความสุขดีเหรอมีความสุขเรื่องอะไรมีความสุขเรื่องอะไร
ทุกเรื่อง
การเรียนดี
ดี
เกรดเท่าไหร่
สองจุดห้า
อู้ดีมาก ศูนย์จุดห้าเจ็ด เนี่ยเรียนอะไรก็ไม่รู้
โสดมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
แล้ววันนี้อ่ะ
วันนี้ก็อาจจะได้แฟนมาก็อาจจะเป็นคนข้างๆเหมือนกัน
พี่เหรอ
เปล่าค่ะไม่ได้ข้างนี้ค่ะ
โอ้ยเอาจริงเลยเนี่ยความรักเป็นไงความรักเป็นไง
ดีค่ะดีโดนทิ้งมา
โอ้โห
ความรักมันไม่ happy เจอเขาหักอก
เออแบบให้เขาทุกอย่างหนูก็ไม่รู้ว่าไม่ดีตรงไหน
แฟนแฟนเป็นไงฮะนิสัยดี
โง่
ก็เลยรู้สึก happy เพราะแฟนโง่
ถูกต้องหลอกมันได้ง่ายๆไง
ดีเอาสมบัติมันมาเป็นของเราไอ้บ้าใครหักอกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเลยไม่ชอบผู้ชายเลย
มีหน้าคุยไปไหนไม่ไป
เขาบอกว่าดีเกินไปงงอ่ะ
เป็นเหตุผลที่ไม่เคยเข้าใจบอกไม่รักเบื่อกันแล้วก็อยากจะพอเข้าใจมากกว่า
ร้องคาราโอเกะเรื่องอะไรบ้างที่ happy
เรื่องครอบครัวเรื่องเรียนเรื่องทุกเรื่อง
นี่น้องเรียนเรียนระดับอะไรอยู่
ปีหนึ่งครับ
โอ้ไม่เกรดอะไร
ไม่บอกได้ไหม
ก็ F หมด
สองสองจุดกว่ากว่าเองอะ
ไอ้นี่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นี่น้องไปเรียนบ้างไหมเนี่ย
เมาตื่นไม่ไหว
ไม่เคยได้เท่านี้ไงมันได้น้อย
พ่อแม่ภูมิใจ
ขอโทษ
ขอโทษไปชี้เขาทำไมซีนอารมณ์ถามเลยครับว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรที่หนักอกหนักใจอยากจะระบายบ้างครับ
โดนทิ้งอ่ะเขามีคนอื่นอ่ะ
แล้วทำไมเขาทำอะไรเราเขาทำอะไรเรา
เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเรา
รู้ได้ว่าเขาดีกว่าเรา
ถ้าเกิดเขาไม่ดีกว่าเราเขาคงไม่ทิ้งเราไปหรอก
ผู้หญิงโลกบวกนะคนนั้นหน้าตาเป็นไงเจอยัง
เราสวยกว่าเชิดกว่า
เออต้องไงแอบชอบใครไหมอ่านี่แหละ
แน่นอกอะค่ะ
เออทำไมครับแอบชอบใครฮะ
เขาเป็นรุ่นน้อง
ต้องทำอะไรอะ
ต้องยกออก
ไหนยกให้ดูหน่อยดิ
อืม
อยากบอกเขาอะไรเขาเปล่า
บอกไปหมดแล้ว
เออวันนี้เครื่องสำอางดีนะเนี่ยหน้าแดงใช่โอ้บัตรออนดีมีเรื่องอะไรอยากจะระบายไหม
เหนื่อยที่ต้องสัมภาษณ์คู่กับ
ทำไมครับทำไมเขาเป็นคนยังไง
เยอะ
เยอะถามเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรที่อยากจะระบายบ้างไหม
มีพี่
อะไรจัดมา
แล้วก็ไปพูด
มีจริงไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมีอะไร
อะไรวะเฮ้ย
การมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้แบบเราแบบรู้สึกแบบเยอะไปแล้วไหม
ไลน์มาเบอร์มาเดิ
มารู้เลยว่าต้องเยอะ
เคยเคยปามเพื่อนบ้างไหม
ไม่ดีกว่า เด็กมันกำลังโต
เรียนเหนื่อยมากค่ะแปดวิชา
แปดวิชา
เขาบอกว่าหนูว่าดีเกินไปแบบก็แบบงงสับสนว่าเออแบบเวลามีแฟนเราต้องแบบดีหรือว่าแบบไม่ดี
สรุป
ต้องเลว
คือคืออย่างงี้ คนดีมันอยู่ยากเออฉะนั้นเราต้องเลว
เรียนตั้งแต่กี่โมง
เรียนตั้งแต่แปดโมงค่ะ ถึงหกโมงเย็นค่ะ
โอ้โหบ้า เรียนไม่ได้ไง เรียนคณะอะไรครับเนี่ย
พยาบาลค่ะ
อุ้ยเป็นพยาบาลด้วย
พยาหุบพยาหุบ
ฮะ
พยาหุบ
ของผมอะครับ เรื่องที่เขากำลังเป่านกหวีดกัน
นี่ไง ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกไง มีคนทำฟาวล์เยอะทำไมครับทำไมทำไม
เขาเป่านกหวีดไม่ค่อยดีเป่าเป่าไม่ค่อยเป็นกลางอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากให้คนไทยรักกันค่ะจริงๆนะ แต่คือตอนนี้แบบไปไหนไม่ได้เลยถนนปิดหมดเลยแบบอึดอัดมากเลยอะข้าวก็ไม่มีจะกินแล้วนะอันนี้จริง ๆ ยกออก
เกี่ยวอะไรกับคนไทยวะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรระบายเลยระบายนิดหน่อยซิบซิบกระซิบกระซิบ
ผมรักแฟนมากนะ
โอ้
ไม่กล้านี่หวาน
นี่คือมันอึดอัดใจมากเลยใช่ไหม
ถามว่าอะไรนะลืม
มีเรื่องอะไรอยากจะระบายบ้างไหมความรักอะไร
เบื่อฝนตกออกจากบ้านไม่ค่อยได้
ไปไหนจะไปไหน
เวลาเราจะออกไปไหนมันไม่ค่อยสะดวกไงตอนกลางคืนฝนตก
แล้วฝนตกกลางคืนนี้มันหนาวไหม
หนาว
แล้วมีคนกอดหรือเปล่า
มี
เออ
เป็นกุลสตรีไทยคนนี้ดีกว่าครับมีเรื่องอะไรอยากจะระบายไหมครับ
ดูหน้าเคร่งเครียด
มากับแฟนสบายใจ มาเฝ้าแฟน
รักครอบครัวเขารัก
ทำไมต้องมาเฝ้าแฟนครับ
กลัวคนมาจีบ
โอ้แฟนสวยมาก
ทำไมครับทำไมถึงรักแฟนมากครับ
เขาน่ารัก
อืมกัดฟันไหมอะ
ค่ะวันนี้นะคะพี่บูรินเนี่ยมีเรื่องอะไรแบบหนักอกหนักใจอยากคับอกคับใจอยากจะระบายบ้างไหม
สบายใจครับ ที่ได้มาเล่นดนตรีครับ ดนตรีบำบัดครับ
อ่ะให้พูดถึงกันและกันหน่อยเอา
แบบชอบมานานแล้วนะ
แต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้
โอ้นานมากอ่ะถ้าพี่บุรินมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากจะพูดอะไรครับ
รอนานแล้วค่ะพี่เรารีบๆหน่อย คิดถึงแล้วอะคิดถึงแล้ว
อยากได้ผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบทอม
ชอบมากอะชอบนิสัย ชอบหน้าตา ชอบหุ่น
ชอบทอมแบบไหนครับ
ขาวๆ แล้วก็หล่อๆใส่แว่น
อ่ะถ้าคนเป่านกหวีดมายืนอยู่นี่อยากจะบอกเขาว่าอะไร
ขอบคุณมากนะครับผม
ถ้าเกิดว่ามีทอมขาวๆหล่อๆใส่แว่นเนี่ยมายืนอยู่เนี่ย
ตรงเนี้ย
จะพูดกับเขาว่าอะไร
ก็เดินเข้าไปใกล้ๆ
แล้วพูดว่า
ขอไลน์หน่อยดิ
ไอ้ยาเขามายืนอยู่นี้อยากจะบอกอะไรเขา
ไปซะเถอะ
ไปเลย
ให้เธอไปดีขอให้เธอไปดีเกิดเขาว่าเขามายืนอยู่นี่อยากบอกอะไรกับเขา
ไอ้
เออชอบ
อะไรที่เขาน่ารักครับ
นิสัยด้วยเหรอ
อืมนิสัยยังไงครับ เอาเราต้องขยี้ดินิสัยไงครับ
ไม่รู้ไม่รู้
เอา
โอเค
มันรักจริงมั้งวะเนี่ยบอกคุณครูหน่อยคุณครูที่สอนวิชานี้จะบอกเขาว่า
คุณครูคะ หนูตั้งใจเรียนขนาดนี้ทำไมให้แค่นี้คะ
ถ้าแฟนมายืนอยู่นี้อยากจะพูดพูดกับเขาว่าอะไร
รักนะ
อ๋อแล้วเราเราจะสนุกไหมมาเฝ้าแฟนนี้
สนุกครับเพราะว่าเพื่อนๆก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าแฟนยืนอยู่นี้อยากจะบอกแฟนว่าอะไรครับ
รักเขามากครับ
แล้วยังไงครับหาทางแก้ไขหน่อย
เอามาเที่ยวกันค่ะรักกันก็ต้องมาเที่ยวกันค่ะปาร์ตี้แฟลชม็อบนี่เลิศมากรับรองรักกันแน่นอน
เหมือนกันอ่ะคนไทยรักกันป้าเลิกเลิกทะเลาะเลิกวิวาทกันมากินเหล้าดีกว่าปาร์ตี้แฟลชม็อบเจ๋งเสมอค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ากำลังจะบอกว่ารักเขามากแล้วมีคนเดินเข้ามาขอเบอร์คุณจะบอกกับไอ้คนที่ขอเบอร์ว่าอะไรครับ
ไปไกลไป
อ๋อนุ่ม
โหดงี้วะ
นุ่มอ่ะ
คนไหนวะได้ดูไว้ก่อน อ่ะให้พี่บุรินทร์ฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
ก็ช่วงนี้กำลังทำอัลบั้มใหม่กันอยู่ ก็รอแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวได้ฟังกันฮะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับความคิดเห็นของวัยรุ่นที่นี่ครับสุดยอดเลยนะ
ต้องขอบอกเลยนะว่าความคิดเห็นของเขาเนี่ยเจ๋งมาก ๆเลยค่ะโอ้โห
โอ้โหอยากกลับที่นี่นะครับที่ไหนครับ ร้านอะไรครับ
ร้านนะคะ After Moon ค่ะ
ครับผมเลียบทางด่วนรามอินทรานี่เองนะครับขอบคุณเสื้อผ้านะครับจากอิซูครับ
แล้วก็ของ Sleeping Pill ค่ะ
เอาเลยครับแล้วเจอใหม่ครับกับรายการ SoundOut ที่นี่ทีเดียวครับ
Sound Out
Block A True Vision ยี่สิบหก ไปเดี๋ยวไปข้างในดีกว่า ไป
Welcome to Saint-Tropez.
Too much money in the bank account. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, ballin', ballin' out. Too much money in the bank account. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, wildin', wildin' out. Spending money in a large amount. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, wildin', wildin' out. Spending money in a large amount. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez.